สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับมีตัวอย่างงานที่น่าสนใจนะครับของ FORD RANGER นะครับเครื่อง สองจุดสอง คันนี้นะครับ อ่านะครับลูกค้าเนี่ยโทรมาถามนะครับ เป็นตัวอย่างที่ดีเลยโทรมาถามล่วงหน้าแล้วตอนเช้านะครับเขาถามว่าเปลี่ยนพัดลมฟรีปั๊มกี่บาท นะครับเราบอกว่าโอ้มันไม่เสียแล้วครับลูกค้าก็งงๆรู้ได้ไงนะครับลูกค้าก็มาให้เช็คนะครับ อันเนี้ยเนี่ยพนักงานรับรถนะรับไปแล้วแล้วก็ขีดค่าออกนะครับ เพราะว่าได้มาคุยกับผมเนี่ยผมก็บอกว่าพัดลมฟรีปั๊มเนี่ยมันไม่เสียหรอก เราถามลูกค้าว่ารู้ได้ยังไงว่ามันเสียนะครับ ลูกค้าบอกว่าเวลาขับรถมาไกลๆเนี่ยร้อนๆเนี่ยนะ เขารีบจอดรีบเปิดฝากระโปรงเลยนะมาหมุนฟรีปั๊มนะครับเนี่ยที่กำลังหมุนอยู่เนี่ย อันนี้เครื่องยนต์ติดอยู่นะ เขาบอกว่ามันลื่นโอ้มันเบามากโอ้ยกลัวเลยคราวนี้กลัวว่ามันจะเสียมันจะพัง อ่าเราก็บอกว่าแล้วความร้อนขึ้นไหมวิ่งเร็วๆอ่ะไม่ลูกค้าบอกไม่ขึ้นนะครับ แล้วเวลาจอดนานๆเนี่ยแอร์เย็นไหมลูกค้าบอกก็เย็นดีแล้วบอกนั่นแหละมันทำงานปกติแล้ว เขาจะหนืดหรือไม่หนืดเนี่ยเขาทำงานตามรอบและอุณหภูมิ นะครับ หลายๆคนเนี่ยเป็นอย่างนี้เนี่ยก็ไปเติมน้ำยาฟรีปั๊ม เติมแล้วนะครับแอร์ก็เย็นขึ้น นะแต่สิ่งที่ตามมาคืออะไร กินน้ำมันเครื่องยนต์อืด นะครับ พออธิบายลูกค้าอย่างนี้ลูกค้าก็เอาร้องอ๋อเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้เป็นข้อมูลที่เราเจอกันบ่อยๆลูกค้าก็มาอุดหนุนนะครับ บอกติดตาม YouTube ของเราอยู่ขอบคุณมากมาอุดหนุนนี่ ใช้ Castrol Edge นะครับ น้ำมันเครื่องอันดับหนึ่งเลยนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้เปลี่ยนกรองใหม่นะครับกรองแบบนี้ไม่ใช้นะครับยังไม่ได้คุยกับเขานะ เข้าใจว่ากรองแบบนี้มันเขาคงรู้มาแล้วล่ะมันไม่ได้ดีนะครับ อากาศเข้าเยอะก็จริงนะฮะอัตราเร่งดีขึ้นนะครับแต่ขี้ฝุ่นก็ผ่านเข้าไปได้นะครับ ถ้าจะใช้นะให้ลงทุนอีกหน่อย ไปใช้กรองผ้านะครับนะฮะของอเมริกาดีๆเลยนะครับ เค แอนด์ เอ็น ใช้น้ำยาเป็นตัวจับฝุ่นนะ มันจับฝุ่นแล้วเนี่ยเวลาเราเราพิสูจน์ได้ยังไงนะเราเราเราติดตั้งไปเราใช้งานไปเนี่ยเราลองดูมันจะรู้สึกว่า พอหลังจากท่อตัวนี้ที่เข้าเครื่องไปเนี่ยนะครับหลังจากผ่านการกรองแล้วเนี่ยมันไม่มีฝุ่นนะครับแสดงว่าใช้ได้ นะแต่แบบนี้ใช้ไปนะพอเวลาเราด้านเนี้ยด้านเนี้ยที่มันดูดเข้าเครื่องไปเนี่ย นะเราลองไปเอามือนิ้วแตะรูปดูที่ท่ออากาศมันจะมีฝุ่นนะครับ มันมีฝุ่นก็แสดงว่ามันกรองฝุ่นไม่ได้ มันกรองไม่ได้เครื่องยนต์มันก็หลวมนะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ คุยกันเรื่องฟรีปั๊มนะก็เลยเถิดมาถึงกรองอากาศ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับ ตอนนี้ถ่ายเสร็จแล้ว อ่าทางนี้กำลังเช็ครั่วอยู่ ต้องละเอียดนะครับ งานดูแลรถยนต์นะครับ เรื่องเช็ครั่วนี่ของเรานี่ ถ้าผิดพลาดในช่างรับเต็มๆนะครับ ทั้งๆที่ถูกอบรมมาแล้ว โอเค สรุปคลิปเลยนะครับ ฟรีปั๊ม ไม่ต้องไปเติม ไม่ต้องไปเปลี่ยน ถ้าแอร์ยังเย็น เย็นนี่หมายถึงจอดแล้วเย็นนะครับ เพราะว่ามันอาศัยฟรีปั๊มเป็นตัวดึงความร้อนออกไปจากแผงแอร์แผงหม้อน้ำนะครับ ถ้าวิ่งความเร็วสูงๆแล้วความร้อนไม่ขึ้นนะครับ ก็อย่าไปเปลี่ยนมันนะฮะ ต้องมาเช็คก่อนมันเกิดจากอะไร เป็นได้ทั้งหม้อน้ำตัน วาล์วน้ำไม่เปิด ปั๊มน้ำ น้ำมีน้อยนะครับ เป็นได้หลายอย่างนะครับ โอเค คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีนะครับ ขอบคุณลูกค้า YouTube ด้วย ขอบคุณที่ติดตาม ขอบคุณครับ
อย่าลืมกดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ